สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มี <laughs> กุ้งโคโยตี้ครับพี่น้อง ไว้พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่พี่น้อง มันยังไต่อยู่เลยครับ นงเน่งนงเน่งอยู่เลยครับนี่ครับ ก้อยครับ ก้อยโคโยตี้ครับพี่น้อง <laughs> มาแบบแปลกๆครับวันนี้ นี่เครื่องปรุง เครื่องปรุงปรุงไว้แล้วครับนี่ หัวหอม ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา ปลาร้า ใส่ในนี่มาหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ คันเอาออกมามันสิเต้นนะครับ ก็เลย นี่ครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> นี่ละ เอาไป ก้อยครับไป เบิ่งเด้อพี่น้องครับ ลงมือกันไป ข้าวคั่วหอมๆก็อยู่ในนี่แหละ <laughs> หอมข้าวคั่วแล้ว <laughs> โอ้ คือสิเหงาแล้วบัดนี้ โอ้ น้ำย้อยแล้วครับ เอา โอเค <laughs> มาแปลกครับพี่น้องมื้อนี้ เอา เปิดแล้วเด้อครับ มันเต้น ยังไม่ได้ตายเลยครับพี่น้องครับ โด้งเด้งโด้งเด้งอยู่ครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวบ่หลายไปได้แล้วครับ เครื่องปรุงนอนก้นครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาข้าวคั่วลงก่อน <laughs> คักเลยบ่ครับพี่น้องบัดนี้ บักนาวก็ได้ โอ้ย โอ้ย ไปแล้วครับพี่น้อง นี่ละ ไอ้ว่าของแท้ บ่หลายแล้วครับ พอได้กินครับ ขอโทษด้วยครับ คนที่เพิ่นบ่กินดิบครับ นาวหวดลงไป <laughs> นาวก็ได้แผ่นหนึ่งครับ ผักครับ นี่ครับ ผัก นี่ครับผม ผัก <laughs> คือเก่าแล้วครับ ผักก็ได้ หอมแดง นี่ครับ หอมแดง เทียม เนาะ คะน้า เนาะครับ จัดครับผม จัดก่อนละ เดี๋ยวมันสิเต้นหนีเบิดครับพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยครับ ก็จะมากวางเพราะนั่น พอเอาทิ่มหน่วยมัน <laughs> เพราะว่ามันทับหัวกุ้งนะครับ ข้าวเหนียว 5 บาทคือเก่าครับพี่น้อง โดดลงมาแล้ว เห็นเลย <laughs> พอดีกินครับ ส่ำนี้บ่หลายบ่น้อย นี่ครับพี่น้อง อย่างคักเลยครับ ผักคะน้า มันไม่ตายพี่น้อง ดิ้นอยู่เลยครับ <laughs> ดิ้นอยู่ครับ ไปเบิ่งเด้อสูตรผมครับ ไก่มันจะบ่โดดไปไสเลยครับ ใส่ข้าวคั่วใส่เครื่องปรุงทุกอย่างครับในกระปุก กุ้งก็ตักใส่กระปุกเลยครับ ใช่โอ้ <laughs> มันตายครับ <laughs> <laughs> กระโดดหนีครับพี่น้อง แบบนี้ล่ะ แบบนี้ล่ะมันจะแซ่บพี่น้อง มันโดดหนีไล่คุบเอาครับ ใส่ไปแล้ว กุ้งแม่ไข่ เบิ่งเพื่อครับ เพื่อกระโดดลงมา <laughs> มันตาย ครับ แซ่บๆ นำกันเลยครับ ครับ จริงมันไม่ได้ตายตัวเลย ผมตักขึ้นในน้ำเลยครับ ในตู้เลยครับ มันเป็นกุ้งที่เขาไว้ ร้านขายปลา เขาไว้ขายให้ปลา ให้เป็นอาหารปลาครับ ผมก็ไปขอซื้อมันมา 20 บาท เป็นๆ เลยล่ะ เขาใส่กระปุกมาเลย <laughs> นึกว่าไต่ <laughs> บีเข้าตา ครับ นี่มันมีอย่างไรหรอกครับ เอาก้อยกุ้งให้กินให้เบิ่งครับ <laughs> ยังไม่ตายเลยครับ ยังไม่ดิ้นอยู่นะครับ ยังดีอยู่เลยครับ แต่ว่าสดแท้แบบนี้ครับ ครับ อันนี้กรอบ แซ่บครับ แพงของมื้อเลยครับ ผมซื้อมาหัว 50 บาทครับ สิดิ้นไปใส่แล้ว <laughs> พอดีกินครับคำเนี่ย ถ้ากินบ่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง กินแบบนี้มันจังแซ่บครับ หมดนะข้าวเหนียว 5 บาท ยังบ่ตายอีกก็มีครับ <laughs> ปักปากครับพี่น้อง <laughs> หมดแล้วครับ แซ่บอีหลีผัก กรอบครับ คำสุดท้าย ใหญ่ๆ เลยครับ เบิด นี่ครับ เอาก็หมดแล้วครับ กุ้งก็หมด <laughs> เอาครับผม ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามผมหน่อยเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ บ่มีผู้ใดเบิ่งช่องผมเลยครับ <laughs> หรั่งบูรพา Channel ครับผม สวัสดีครับ <laughs> ไปแล้วครับ